ไข่ครับ จิ้ม แจ่วเปรี้ยวๆนะครับ อืม สุดยอดครับพี่น้อง ไข่มั่นครับ สดน้ำโกโก้ครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนครับมื้อนี้พบพ่อกับทีมเซิงคือเก่าครับ มื้อนี้นะครับได้เมนูแซ่บๆมาฝากตอนพี่น้องคือเก่าครับ กินแบบสไตล์บ้านๆครับอีสานบ้านเฮานะครับ นี่ครับ มื้อนี้ได้ต้มอึ่งนะครับต้มอึ่งแม่ไข่นะครับมากินฝากตอนพ่อแม่พี่น้องนะครับ นะครับเรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮอยู่หน้านะครับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับเรียนเชิญมากินข้าวแลงแซ่บๆน้ำกันครับ จะไปเขินครับพี่น้องครับ มา ลุยครับ นี่พี่น้องครับต้มไปเปื่อยมันนี่นะครับ ไข่นะครับ ไข่ไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง มาแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้อง กินข้าวแลงครับวันนี้ ต้มอึ่งครับ สดน้ำโกโก้ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่มีขาอ่อนนะครับ มากินกับนะครับ แจวนะครับแจวส้มนะครับนี่ เออพี่น้องไข่ ขออนุญาตใส่มือเลยครับ นี่ครับ ไข่ครับ จิ้ม เจียวเปรี้ยวนะครับ สุดยอดครับพี่น้อง ไข่มันครับ สดน้ำโกโก้ครับ นี่ครับอึ่งมีแต่ตัวไข่ครับ ผู้ใดมักอึ่งเรียนเชิญนะครับผม ต้มอึ่งครับกินแบบสไตล์บ้านๆครับสไตล์ทีมเซิงครับ อีสานบ้านเฮาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับ สดน้ำครับน้ำเปรี้ยวๆแซ่บๆครับ นี่ครับไข่ ชีวิตคนเฮาบ่ต้องการอย่างไรนะครับ แค่กินหลับนอนอุ่นก็พอก็เพียงพอแล้วครับ มาครับพี่น้อง คันบอกภาษาบ้านเฮา กินข้าวแซ่บนอนหลับครับ นี่พี่น้องมีแต่ไข่ด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่ซอสสดครับ อืม แซ่บครับพี่น้อง ไข่มันออกมันๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยนะครับสำหรับ ผู้ที่ บ่มักบ่มักกินอึ่งนะนะครับ แล้วคนเพิ่นก็ กินครับแต่ว่าลางคนเพิ่นก็บ่กินครับผมต้องขอโทษขออภัยนำเนาะครับเนาะ แต่สำหรับผม แซ่บครับ หากินยากเลยพี่น้องนี่ ไปซื้อเขาโลละสี่ห้าร้อยนะครับ โลนึงนะครับสี่ห้าร้อยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้มอึ่งนะครับ แม่ไข่นะครับ แซ่บครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาจากพี่จากน้องนะครับ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับผมขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับที่สำคัญอย่าเจ็บอย่าจนนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณครับ